You know I'm gonna get.
โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อยากเติมเกม PUBG Mobile นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับผมทีมีร้านมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือ Richman Shop นะครับผมมีโปรโมชั่นเติม RP หรือว่าเติมเกมราคาถูกแล้วได้ UC เยอะๆมากมายให้เลือกสรรได้เลยนะครับผมทาง Richman Shop เนี่ยมีช่องทางการติดต่อทั้ง 2 ทางเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า LINE นะครับผมใครสนใจที่จะเติม UC ก็ติดต่อได้ทั้ง 2 ทางเลยนะครับ
เฮ้ยอย่าเลี้ยวมาบ้านบวกดิ เอ้าลงบ้านบวกเฉย อยู่ข้างหน้าครับ เขาดักมุมเลย เอาดี ผมรอดแล้ว รอดแล้วทุกคน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะรอดไปอีกนานแค่ไหน เจอตัวแล้ว เจ็บมาก อุ้ย อยู่ข้างนอกนะ สวยครับ ไปละจ้า บอทเหรอ โอ้ยบอท บอทอย่าทำให้หลอนดิบอทอะ เดี๋ยวเรายิงบอทคนนี้กัน ตายไปบอท ไม่ใช่ล่อง เหมือนเขาติ๊กให้เพื่อนนะ คิมรอดูก่อนนะครับ ไม่น่าจะมีคนเดียวถ้าออกมาตีขนาดเนี้ย ฮัลโหล เพื่อนรัก <laughs> รีบตามเพื่อนมาด่วนเลยนะ รออยู่ ผมรอคุณอยู่ เอา เงียบเลย ตายนะน่ะ <laughs> ไม่มาดึงเพื่อนตายนะน่ะ ไม่มาแล้วแหละ น่าจะตาย เพื่อนน่าจะอยู่ไกลนะ เอ้า อึดจัง นี่ไงตายละ ไปดูกันดีกว่าเอ้ย มีคนน่ะ เนี่ยมีคนเอาปากี้มา บ้า บั๊กเหรอ โอ้โห บั๊กทำเพื่อ บั๊กเพื่ออะไร บั๊กเพื่ออะไร <laughs> โอ้โห ไม่ใช่คนไทยแน่นอนอ่ะเล่นอย่างเงี้ย ข้างบนมีคนมา ตายครับ คนเดียว ลาดคิว ตาย ข้างหน้าชิดมา งูแน่เลย โอ้ยเก่งจัง มีคนเบ้ามีคนเบ้า เล่นเกมยังไงให้หัวร้อนครับ หมดเลยว่าเล่นแบบ OR มาดิจะเข้ามา ห้าวบอ ห้าวเหรอจ๊ะ สวยงามครับ เพื่อนไปไหนอะ เพื่อนมานี่เพื่อน มานี่มานี่มานี่มาช่วยก่อน <laughs> ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน <laughs> เดี๋ยวคิวจะไปเอาคืนเขาเหลือ3คนใช่ไหมได้เพื่อนมีปืนอะไรอะเฮ้ยอยากได้ AK จัง มาเดี๋ยวไปเอาคืนให้ เอาคืนจริงๆนะ เอาคืนให้หมดเลย ทำแบบนี้กับ OR ไม่ได้ ไป ไหนอยู่ไหน รู้ละ คิมรู้ว่าเขาอยู่ไหน เขาอยู่บ้านข้างบน จริงๆ ไปล่าก่อน อยู่ข้างบนเลย เอาดิเอาดิเอาดิ ไหน M4 อยู่ไหน พักก่อนพี่ป.6 นี่จบเกมนี้แหละ จะไปกินข้าวแล้วไม่ไหว ไปไหนฮะ บอทบอทบอท เฮ้ย โอ้โหยิงหมดแม็กโดน2นัด เดี๋ยวอ่ะฝั่งนี้ไปไหนอ่ะ สวยครับเพื่อน
มีข้างล่างเลยครับมีข้างล่างด้วย
โอ้ นอนงี้เลยเหรอ เอ้าโดนระเบิดตัวเอง ไอ้ป้า
Watch out!
เอาผมโดนก่อนนะ
I'm really sorry.
เกือบไปแล้ว OR โอ้โห เพื่อนเล่นโหดอ่ะ
Watch out!
เอา เอาเลยว่าจะเอา อุ้ยเจ็บ ปั๊มยาก่อนเพื่อน สวยงาม ทำไมตายตลอดเลย เหมือนยัดนะ
มีเตี้ยนะ
นะโอเค
แม่ปืนไม่มี โอ้ยไม่ได้ปืน ปืนไม่มีปืน
ไม่ตายไม่ตาย
I need a scope.
อ๋อเพื่อนนั่งเก็บหมดแล้ว
อืม
สวยคร
สุดัยอดเลย
บ
ยิงไม่ตายได้ผม
ก็พี่ก็พูดอยู่
พูดไม่พูดว่าอะไรนะ
ไม่ทิ้งก็เหมือนทิ้งแหละ
Form up on me.
โอ้โห
ไอพี่ไปไหนแล้ว
คนบวกกันยับเลยฝั่งเนี้ย
ไม่รู้เขาเลย
ช่วยเพื่อน
ไม่พูดถึง
เพื่อนตาย
เขามาจากตัดหมอกนะ น็อกปะเนี่ยคนเนี้ย
โอ้โห ไม่ได้อะไรเข้าเลย
เจ็บมากอะ สวย
หมดเอ อ๋อ
สวยครับ
ทำไมวันนี้ยิงคนไม่ตายแล้ววะ <laughs> แปลกเนอะ <laughs>
ตีตัดหมอก
มี 100 นัดนะ airdrop ใครเล่นไหม
Okay.
อืม
Okay.
มี100 นัด airdrop ใครเล่นเปล่า
ไม่ ทำ quest ดีกว่า
เดี๋ยวนะ
จะเอาฉายา
ตายได้ไงอ่ะ
ใช้อะไรวะ
อืม
อุ้ยมีคนอีก
อ๋อมันยังไม่หมดอีกเหรอ เพื่อนยิงเยอะมากแล้ว
มาเดินเล่น
อือหื
<laughs> เดินเล่น
อ เพื่อนอย่างโหดเลย
ยิง
อย่ามาติ๊ก
พี่อะไปไหนมันนี่เลย ดื้อจริง
เออพี่มาเก็บ airdrop ไงพี่ยิง airdrop ไว้อะ
ๆมาอ้างขออ้างมานี่เลย มาให้ไวเลย
ขออ่านโอ้เบอร์หนึ่งก็เก็บหมดแล้ว
มาไหม อย่าอ้างอย่าอ้าง
โอ้ยคิมโดนแน่เลย
อยู่ไหน โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ขนาด <laughs> เล่นไม่ออก
มันอกหักไม่ถึงขนาดนั้นยิงไม่ออกเลย
ฝั่งนู้นน่ะ
อืม ยิง
เพื่อนบอกอกหัก
จากที่ไก่อยู่แล้วกลายเป็นมหาเทพไก่ไปเลย
อกหักแล้วเข่าอ่อน
จะทำร้ายฉัน โอ้โห
พี่แหละทำผม
เบอร์หนึ่ง
เหลือคนหนึ่งมั้ย
ไป เบอร์หนึ่ง
พี่อะทำผม
เบอร์หนึ่งทำไมเก่งแบบเนี้ย
พี่ทำผม
Marked an airdrop.
รับผิดชอบเลย
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรหน่อย
รับผิดชอบเลย
มัวแล้ว
Form up on me. Watch out. Watch out.
พี่อะรับผิดชอบเลย
I got supplies. I got supplies.
อืม อุ้ย AW
มีอีกเหรอคะเบอร์หนึ่ง
พี่ได้ยินไหม รับผิดชอบเลย
เราพี่ชอบอะไรพี่ไม่ได้ทำอะไรหน่อย โอ้
พี่อะพี่ทำไม
โอ้ยงู
โอ้ยเพื่อนโดนแล้ว
โอ้ ย
สอง
โอ
โอ้ยเบอร์หนึ่ง
้ยอะไรวะเนี่ยโอ้อุตส่าห์มาดีแล้วว่ะ